สวัสดีครับผมสวัสดีพี่นานาสายล่าทุกคนครับผมวันนี้ผมก็พาพี่นานาออกมา นั่งต้นไม้ยิงปลาอีกแล้วครับผมก็ออกมาซุ่มดูตรงคลองครับผม ก็เพิ่งมานั่งมัดเปลเสร็จครับพี่นานา เดี๋ยวเรามาลุ้นติดตามกันดูครับพี่นานาว่าวันนี้ผมจะได้ ตัวลึกปลาครับผมจะมีตัวให้ยิงนึกปลาครับ มืดฝนครับผมไม่รู้ว่าตกอยู่ไหนครับ เมื่อวานก็ตกแปะๆปล่อยๆครับผมนิดหนึ่ง ตรงนี้น่าจะมีตัวขึ้นเยอะอยู่นะครับ อันนี้ครับนะ อุ้ยข้ามหลัง ไม่โดนครับ โอ้โห ข้ามหลังเฉย เดี๋ยวมายิงสลิดครับนะ อย่ามาเฝ้าสลิดครับผม เจอแล้ว เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ว ยิงสลิดก็ไม่โดนครับ โอ้อะไรวะ วันนี้มันจริงๆเหรอเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ เรียบร้อย ตัวไม่ใหญ่ก็ช่างมันเอาก่อนวะ กว่าจะได้ โอ้โห ตัวดีอยู่นะ นี่ครับนะโอ้ยใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มนี่3 นิ้วกว่า เต็มเลยครับนะแต่เช้าครับผมวันนี้ ยิงไม่ได้สักตัวเลยผมเพิ่งจะมาโดนปลาสลิดนี่แหละ อ่ะลุ้นต่อครับนะเดี๋ยวดูอีก โอ้โหข้าม ไม่จิบสักที เรียบร้อยครับ ครับผมตัวนี้ โดนไหม ว่าน่าจะโดนนะ เพราะว่ามันวิ่งแล้ว นั่นไงโดนจริงด้วยครับผม โอ้ใหญ่ตัวนี้กลางไหนวะน่ะ ไม่วิ่งเลยอะ โดนหัว โอ้โหตัวนี้ใหญ่อ้วนปั๊บเลยครับผม เอ้ข้างตัวหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหกับบานเลยอะ นี่ ดูครับผม โคตรใหญ่เลยครับผม โคตรสลิดครับนี่นะ โอ้โห นี่ ตัวเริ่มเลยเนี่ยเข้าครับผม กลางกระบาลเลย เห็นมันออกมาจากพุ่มป่าหญ้านะ นี่ ไอช่อน ไอช่อนไอช่อน ไอช่อนอ้าวหลุด โอ้ยัง คิดว่าหลุด โอ้ โดนแก้มไง โดนแก้มออกเหงือกหูเนี่ย <laughs> ออกหู เห็นมันล่องมาครับผมรีบเปิดกล้องเลยไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะกล้องอะ มาเซนไอ สองขีดนี่แหละครับผมประมาณนั้น ไม่ใหญ่เห็นมันล่องเข้ามาคิดว่าปลาไอ สลิดครับ มีตัวใหญ่อยู่ครับด้านล่างนี่วิ่งครับผม เรียบร้อยครับ วิ่งแล้ว ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้ มุดป่าไปแล้ว แรงดีด้วยโอ้หลุดเฮ้ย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 อย่าหลุดนะเว้ย กว่าจะหาได้แต่ละตัวเนี่ยมันยากนะเว้ย ใต้ท้อง เกือบคาบท้องแล้ว โดดดีอยู่ ตัวผู้ตัวเมียไม่รู้นะเฮ้ยตัวเมียนะนี่ เป็นตัวเมียนะครับผมมีไข่เหลืองๆนะ ไม่ทันตัวนี้ โอ้โหติดจริงมา อะไรวะ ชน ลงมายัง ไปแล้ว โดนไหม น่าจะไม่โดนอ่ะ โดนอยู่ครับผม ตัวใหญ่อยู่หน้าโอ้ ขึ้นมาสองตัวเมื่อกี้ โอ้โห ใหญ่ๆ ใส่ปิงไปทั้งนั้นเลยอุ้ย อะไรตก คิดว่าปลาตกโอ้โห โอ้โห จับหน่อย แหม นี่ครับนะ ใส่ใหญ่ๆแล้วผม4 นิ้วเลยพี่ๆนั่นนะว่าพอแล้วครับผมก็เริ่มเย็นแล้วครับปลาเริ่มลงแล้วครับผมก็ไม่ค่อยขึ้นแล้ว ก็บางลงครับผม เดี๋ยวเราลงล่างไปเดี๋ยวไปดูผลงานที่รถแล้ว อุ้ยกำลังจะพูดว่าจะลงพอดีแล้วจะปิดคลิป ปลาช่อนครับผมไอตัวนี้หรือเปล่าที่ผมเห็นนะ ใช้ดีอยู่ <laughs> กำลังจะปิดคลิปพอดีเลยครับนั่นนะจะลงล่างแล้ว กำลังจะลงล่างครับผมแต่พอดีไอ้ช่อนตัวนี้ขึ้นมาพอดีเลยผมโดนจังหวะ เฮ้ย อันยังไงวะน่ะ ไปเกาะอะไร อ่ะครับผมเดี๋ยวเก็บปลาเก็บอุปกรณ์ลงล่างเลยเนาะเดี๋ยวผมเคลียร์ปลาก่อนแป๊บหนึ่งครับ ครับพี่ๆนะตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วครับผมบ่าย 3กว่านะครับ4 โมงแล้วครับผมก็ได้มา ผลงานวันนี้นะครับผมก็ได้มา6ตัวครับผมก็ ไอช่อนตัวนี้ปิดท้ายครับผมกำลังจะ เก็บอุปกรณ์แล้วครับก็เจอพอดีครับตัวนี้ ได้ลั่นไปปิดท้ายไปสวยงามครับผมก็ไซส์ไม่ใหญ่หรอก3ขีดนี่แหละครับผม2ตัวนี้ยิงเป็นร้อยได้ปลาน้อย2ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนั่นนะผลงานครับผมก็พอได้ กับข้าวครับผมก็รอแถวครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม